ไม่กี้ตาหดือใครตา

Where are you from? I'm from East. Where are you from? I'm from Spain. Where are you from? am from India. Where are you from? I'm from China. Good, next.

Cut out, cut off the word ตัดคำตัดออกเป็นเป็นคำคำใช่ใช่ใช่ตัดออกเป็นคำตัดำอย่างนี้นะโอเคตัดบ่งเป็นคำคำตัดคำว่า where? from? เออ r e are you from? ใช่ตัดออกไปเลยก็จ้าตัดไปเลยค่ะเรียนนะคะเราเสร็จแล้วช้กันเยงใช้กันใช้กันคำถามฟอร์มจะต้องมีเครื่องหมายเวอร์ชันวาดโอเค โอเคอ่าใช้กันเรียนออาแล้วใช้กอ่ามด้วยถูกไหมโอเคอีกกันเดียวเวียยูฟอมแ o มฟอมไทยเลยเวี a ไม่ผิดไหมเออลงผิดใช่แม่ยางูกแล้วเว y ยยูอาดูเวียยูเวียยูฟอมเวียยูฟอมแอฟอมเจแปนเวียยูฟอมแอมฟอมอินเดีย ไอวันยูทูปเชนส e เดี๋ยวเพื่อค่ะเดี๋ยวรอสัญญาณนะคะคุณจะเป่านกหวีดนะคะถ้าหากเป็นนกหวีดดังปุ๊บให้เอาไปให้กลุ่มอ่าเดี๋ยวเพื่อค่ะสีแยงนนักรล่องคลองสีเหลืองสีเหลืองเอาไปให้กลุ่มชมพูฟังค่ะกลุ่มชมพูเอาไปให้กลุ่มเขียวกลุ่มเขียวให้กลุ่มเหลืองนะคะ Are อายุเรดดี้แล้วพอได้ปุ๊บช่วยกันต่อให้เสร็จใครเสร็จก่อนกลุ่มที่หนึ่งได้สามคะแนนกลุ่มที่สองได้สองคะแนนและกลุ่มที่สามได้หนึ่งคะแนนโอเคไหมอ่ะเสร็จแล้วอ่านด้วยโอเคอายุเรดดี้อายุเรดดี้โอเค อ่ะต่อไปค่ะเวอเวยูฟอร o มแองกลอนสเปนเยสตสมาเร์ไอยูฟอร์มแองกลอน r อยูฟอร์มแองกลอนไท in India เอาอ่านที่อ่านอ่านทีวง้กัน Shy. Next round, next round. Are you ready? Yeah.

ใี่ป่ะคะแอมพร้อมเลี้ยงใหม่สิแอมต้องมาก่อนอันนี้เด้อโอเคอ่าถูกต้องเอาเอาโอเคแล้วจแล้ว